สิ้นสุดการรอคอย ของสองเสี่ยวที่หลายคนถามหา ตอนนี้ เขาได้กลับมาพบกันอีกຄັ້ง มาຊິງບັນລັງໃນຍຸດທະພົບດອນກອຍ ແລະ ຕານມີໄຊ. สองเสี่ยวผู้บ่เคยยอมแพ้เรื่องผู้สาวน้อย บ่ว่าอยู่เขตใดก็ตาม เขาจะไปนำหาจนได้ ศักดา ผู้เลื่องลือในการตีกะลีเขตบ้านดอนกอย เขาได้ไปฝึกวิทยายุทธมาเป็นเวลาหลายเดือน อึด ດົນ ທົนนาน จนสาวน้อยต้องได้ฮ้องขอชีวิตจากเขา ไพโรจน์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเมียน้อย เขาคนนี้ก็ได้ไปฝึกวิทยายุทธมาเช่นเดียวกัน เรื่องของกินดื่ม